แล้วมันจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้ยังไงมันไม่ใช่การกระตุ้นเศรษฐกิจแต่มันคือการส่งเงินที่ประชาชนเป็นหนี้ไปสู่นายทุนใหญ่และเจ้าสัวแล้วพวกคุณก็จะไปแบ่งเงินในตอนท้ายกันใช่หรือไม่ มันคือการถ่ายเทเงินไปสู่นายทุนใหญ่และเจ้าสัวครับ ไม่ได้ให้เงินนี้กระจายไปยังทิศสีไม่ใหญ่มีลุงมีป้าแมนใดๆทั้งสิ้น พวกขายก้อยขายส้มตำ ขายก๋วยเตี๋ยวไม่มีครับเราไปซื้อกินไม่ได้เนี่ยเขาระบุไว้แล้วนี่ ท่านทั้งหลายครับ เมื่อเป็นอย่างนี้ เราก็ไปดูเรื่องเงื่อนไขของธกส มันก็เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของธกสนะครับซึ่งตอนนี้ยังมีความสุ่มเสี่ยงที่จะผิดกฎหมายว่าการที่ธกสจะเอาเงินไปให้ลูกค้าซึ่งมีอยู่ประมาณเจ็ดล้านกว่ารายเนี่ย ไปซื้อสบู่ยาสีฟันมาม่าปลากระป๋องน้ำปลาซอสปรุงรส ผงชูรส หรือขนมขบเคี้ยวเนี่ย มันถูกตามวัตถุประสงค์ของธกสไหม ถ้ารัฐบาลนายเศรษฐาจะตะแบงว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจมันไม่ใช่กระตุ้นเศรษฐกิจนะครับมันเอาเงินของธนาคารธกส หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันสามร้อยล้านบาทไหลจากธนาคารธกสไปที่เกษตรกรนี่ต้องเพิ่ม จากประมาณเจ็ดล้านกว่าคนนี่เป็นสิบเจ็ดล้าน สองแสน เป็นสิบเจ็ดล้านสองแสนสามหมื่นคนเนี่ย ตัดไปเลยครับ เดี๋ยวนะครับ สิบเจ็ดล้าน เจ็ดแสน สองหมื่นกว่าคนเนี่ย สองหมื่นสามพันคนเนี่ย เอาเงินจากเกษตรกร ไหลไปเข้าสู่นายทุนใหญ่ และก็เจ้าสัวผู้ผลิตสินค้าไง นี่ก็คือข้อสงสัยของพี่น้องประชาชนที่กำลังเกิดขึ้นทั่วประเทศ ในปัจจุบันนี้ว่าทำไม ทำไมรัฐบาลนายเศรษฐาทวีสินที่บอกว่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ย ทำไมไม่แจกเป็นเงินสด อ้าว ก็ผมตอบคำถามแล้วไงครับ ถ้าแจกเป็นเงินสด เงินนั้นมันก็ไม่ไหลไปที่นายทุนและเจ้าสัวสิครับ มันก็ไหลไป ตามความต้องการใช้จ่ายของพี่น้องประชาชนทั้งประเทศไงบางคนได้เงินมาหมื่นหนึ่ง อาจจะไปซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคแค่สองพัน อีกแปดพันอาจจะไป จ่ายหนี้ หรืออีกแปดพันนั้นก็จะไปซื้อของใช้ของที่เขาต้องการหรือ เอาไปซื้อพันธุ์ ไปซื้อเมล็ดพันธุ์ผักไปซื้อนั่นซื้อนี่มา ปลูกแล้วก็เอาไปขายได้อีก มันไม่ได้กำหนด ว่าจะต้องไปจ่ายอะไรไง เงินมันก็จะกระจายไปทุกภาคส่วน ทุกรายละเอียด ของระบบเศรษฐกิจ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือเงินมันจะกระจายไปทุก segment ทุกฟังก์ชัน ไม่ได้ไปเฉพาะกลุ่มเดียวก็คือกลุ่มที่ผลิตสินค้าอุปโภคบริโภค ตอนนี้ โครงการของนายเศรษฐาทวีสินรัฐบาลเพื่อไทยนี่เขาต้องการจะให้เงินห้าแสนล้านนั้นมันไหลไปสู่ ผู้ประกอบการกลุ่มเดียวก็คือกลุ่มที่ผลิตสินค้าอุปโภคบริโภค ซึ่งผมก็บอกแล้วว่ามันมียอดที่จะต้องตัดคืนมา นี่ผมกล่าวหาไว้นะครับ ก็เพราะว่าเวลาไปซื้อของนั้นเนี่ย มันต้องสแกน และรายละเอียดที่สแกนนะครับว่า พ่อใหญ่ศรีเนี่ย ซื้อข้าวถุงจากร้านค้าไหนซื้อน้ำปลายี่ห้ออะไร ซื้อผงชูรสยี่ห้ออะไร ซื้อมาม่ายี่ห้ออะไร ซื้อไวไวยำยำ ซื้อสบู่ซื้อยาสีฟัน น้ำยาปรับผ้านุ่มน้ำยาซักผ้า ครีมอาบน้ำนี่รู้หมดว่าซื้ออะไรบ้าง ท่านดู ผมได้ยินข่าวนี่ได้ยินแล้ว ว่ากระทรวงพาณิชย์ กระทรวงพาณิชย์กำลังตั้งคณะกรรมการคัดเลือกผู้ประกอบการที่จะเข้าร่วมโครงการนี้ ผู้ประกอบการผลิตสินค้า <laughs> บริษัท เอ ผลิตยาสระผมยี่ห้ออะไรครีมนวดผมยี่ห้ออะไรสบู่ยี่ห้ออะไรอ่าเข้ามาขึ้นทะเบียนเข้ามาขึ้นทะเบียนเขารู้หมดครับ ว่า แต่ละบริษัทแต่ละบริษัทผลิตสินค้าอะไรบ้าง เข้ามา ร่วม ในโครงการนี้ เปิดให้ร้านค้าที่จะเข้าร่วมโครงการลงทะเบียนร้านค้าขนาดเล็กร้านค้า ที่ขายของประชารัฐในหมู่บ้าน นี่ก็ลงทะเบียน ร้านถูกดีของ ผู้ผลิตสินค้า อุปโภคบริโภครายใหญ่ที่อยู่เต็มหมู่บ้านต่างๆนี่หมู่บ้านผมก็มีร้านถูกดีเนี่ย ไม่ใช่ของ คนในหมู่บ้านนะครับ <laughs> เป็นแฟรนไชส์นะ ร้อยแปดช็อปเนี่ย ร้านมินิมาร์ท เซเว่น โลตัสมินิ แมคโครมินิ บิ๊กซีมินิ ขึ้นทะเบียนหมด เขารู้เลยครับ ว่าพี่น้องประชาชน ที่ได้เงินไปห้าแสนล้านนี่ จะซื้ออะไรบ้าง แล้วซื้ออะไรไปบ้างแล้ว เขาก็ไปดูสิครับว่าแต่ละบริษัทที่มาขึ้นทะเบียน ขายของได้มูลค่าเท่าไหร่ในโครงการห้าแสนล้าน <laughs> มันมีเงื่อนไขการตกลง ก่อนที่จะเข้ามาขายสินค้าในโครงการนี้ตกลงกันไว้อยู่แล้ว นี่ไงที่ผมบอกว่ามันไม่สุจริต สินค้า ใช้งบประมาณในการผลิตแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาสินค้าอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือกำไรและค่าบริหารจัดการนั่นไงครับเขาก็จะแบ่งตรงนี้กันล่ะ นี่มันให้ประชาชนไปเป็นหนี้นะหนี้ในงบประมาณประชาชนก็ต้องเสียภาษีไปชดใช้หนี้ธกสประชาชนก็ต้องจ่ายภาษีให้รัฐบาลรัฐบาลก็เอาไปใช้หนี้ธกส มันให้เราไปเป็นหนี้ เพื่อจะเอาเงินที่เป็นหนี้ ไปส่งถึงนายทุนใหญ่และก็เจ้าสัวในกิจการเรื่องสินค้าอุปโภคบริโภคและไอ้นักการเมืองสารเลวมันก็ไปเอาเงินทอนจากตรงนั้นไงตรงจุดสุดท้ายนั่นล่ะ เงิน ที่ใช้ผลิตสินค้าในโครงการนี้ เพียงแค่ หนึ่งแสน ห้าหมื่นล้านบาท ไม่เกินสองแสนล้าน หนึ่งแสนล้านเป็นราคาสินค้าที่ผลิตจากโรงงานแค่ สามหมื่นล้าน อีกเจ็ดหมื่นล้านมันเป็นค่าบริหารจัดการและกำไร นี่คือในธุรกิจการผลิตสินค้าอุปโภคบริโภคเป็นอย่างนี้ ราคาสินค้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่าบริหารจัดการค่าขนส่ง กำไร อยู่ในเงินส่วนต่างอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สินค้าเพียงแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้าน ไม่เกิน สองแสนล้านแต่ต้องใช้เงิน ที่เราไปกู้มาเราไปเป็นหนี้มา ห้าแสนล้านเลย ห้าแสนล้าน มันจึงเป็นการตั้งหลักในการที่จะ มีการรับเงินทอน ตอนสิ้นสุดโครงการ และผมเชื่อโดยสุจริตใจว่า โครงการนี้ไม่ได้ดำเนินโครงการไปด้วยหลักของความซื่อสัตย์สุจริต ไม่ซื่อสัตย์สุจริตครับ ถ้าทำด้วยหลักซื่อสัตย์สุจริต ต้องการจะให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจให้เงินมันหมุน ให้มันเป็นพายุหมุนไม่ใช่เป็นลมหัวกุด ไม่ทำแบบนี้ เขาก็จ่ายเงินสดให้กับประชาชนไปเลยสิครับคนละหมื่นคนละหมื่นคนละหมื่น ครอบครัวหนึ่งมีห้าคน อายุสิบหกปีขึ้นไปได้ห้าหมื่นเขาก็จะเอาเงินที่ได้ห้าหมื่นนี่แหละครับไปลงทุนและประกอบการสร้างธุรกิจของเขาขึ้นมา ไม่ใช่ประ ประกาศบังคับ ให้ครอบครัวนี้ได้เงินมาห้าหมื่น ดิจิทัลแต่คุณต้องไปซื้อมาม่าปลากระป๋องและสินค้าของเจ้าสัวนายทุนใหญ่ห้ามเอาไปทำอย่างอื่น มันก็ได้แต่ เงินภาษีมูลค่าเพิ่มสามหมื่นกว่าล้านแค่นั้นแหละครับ เงินมันก็หมุนรอบเดียว นั่นคือการจงใจ เอาคนในประเทศไปค้ำประกันหนี้เอาประเทศไปเป็นหนี้เพื่อเอาเงินที่กู้มา ผ่านเงินไปสู่เจ้าสัวและนายทุนใหญ่แล้วคุณก็จะไป แบ่งกันตอนสุดท้าย ชั่วจริงๆ โครงการนี้ ไม่ซื่อสัตย์สุจริต ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ยืนยันกับพี่น้องตรงนี้ ถ้าทำโครงการแบบซื่อสัตย์สุจริต ผมเนี่ยนะยกมาเปรียบเทียบ ผมไม่เคย เชียร์พลเอกประยุทธ์เลยแม้แต่ครั้งเดียวแต่ถ้ายกมาเปรียบเทียบกันระหว่างพลเอกประยุทธ์ที่จ่ายเงินให้กับประชาชนกับนายเศรษฐาจ่ายเงินให้กับประชาชนพลเอกประยุทธ์ทำอย่างซื่อสัตย์สุจริตมากกว่าได้ประโยชน์มากกว่าโอนไปเลยห้าพัน จะไปทำอะไรก็ได้ จะไปจ่ายหนี้ค่าไฟก็ได้จ่ายหนี้ค่าน้ำก็ได้จะไปจ่ายค่าเทอมให้ลูกก็ได้แล้วแต่ คนละครึ่งจ่ายเงินไปเลย โดยไม่ต้องบังคับพี่น้องประชาชนว่าจะต้องเอาไปซื้อสินค้าของนายทุนใหญ่และเจ้าสัวเท่านั้น แต่นี่ ตั้งหลักโครงการโดยมีประโยชน์ทับซ้อนผลประโยชน์ที่ต้องการจะไปแบ่ง ผลประโยชน์กันในตอนสุดท้าย นี่ไงครับโครงการนี้จึงเต็มไปด้วยการไม่ซื่อสัตย์สุจริตและมีการทุจริตคอร์รัปชันในขั้นตอนสุดท้ายแน่นอน ท่านจับตาดู ถ้าคนซื่อสัตย์ มันจะมาบังคับให้ประชาชน ซื้อสินค้าเฉพาะ ที่เป็นสินค้าของนายทุนใหญ่และเจ้าสัวเหรอครับ ก็ต้องให้ประชาชนซื้ออย่างเสรีสิ นี่ไม่ให้ประชาชนซื้ออย่างเสรีบังคับ แล้วมันจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้ยังไงมันไม่ใช่การกระตุ้นเศรษฐกิจแต่มันคือการส่งเงิน ที่ประชาชนเป็นหนี้ไปสู่นายทุนใหญ่และเจ้าสัวแล้วพวกคุณก็จะไปแบ่งเงินในตอนท้ายกันใช่หรือไม่ มันจะต่างอะไรจากโครงการจำนำข้าว ข้าวลมสต็อกลม เขียนขึ้นมาเอง มันจะต่างอะไรกับเงินที่ไปช่วยเหลือเกษตรกร มีที่ห้าไร่มันบวกไปอีกห้าไร่เป็นสิบไร่อีกห้าไร่ที่มันบวกไปเอาเข้ากระเป๋าตัวเอง ไร่ละพันมันก็ได้ห้าพันนี่มันทำกันอย่างนี้ อุบาท ความคิดที่ระยำตำบอนที่สุด ถือเป็นโครงการที่สร้างความอุบาทชาติชั่วที่สุดโครงการหนึ่งในการบริหารประเทศ จำไว้ครับโครงการนี้หายนะแน่นอน ให้เราไปเป็นหนี้ ส่งเงินให้นายทุนใหญ่และเจ้าสัวและพวกนักการเมืองสารเลวก็ไปแบ่งเงินกับนายทุนใหญ่และเจ้าสัวอีกครั้ง